ฮัลโหล สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dealer Life 2 part ที่ 4 นะฮะ อยู่กับร้านลุงตืดเนี่ยผม แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราเล่นไปทั้งหมด 1 ชั่วโมง 11 นาทีแล้วนะฮะ ผมคิดว่าผมเนี่ยถึงเวลาที่จะต้องหาเงินอัปเกรดร้านได้แล้วนะครับ เพราะว่ามัน 1 ชั่วโมงแล้วทำไมเปิดมาติดลบอะเราติดลบอยู่เหรอ โอเค <laughs> ติดลบแล้วยังไงล่ะครับ ผมนะเอาของส่งประมูลได้ยังไงล่ะ เอาว่าจะซ่อมก่อนเอาโอเคไม่เป็นไร ส่งไปก่อนแล้วกันนะ มันแย่มากอ่ะ มันแย่มากอ่ะ ผมยังไม่อยากส่งเลย ไว้ก่อนได้ไหมเอาย้อนกลับมาได้อยู่เดี๋ยวไม่ได้ดิ เนี่ยคลิกไม่ได้แล้วเนี่ยโอเค เข้าแล้วห้ามออก ออกแล้วห้ามจิ้ม โอ้วะ ใช้เวลา 3 วันในการทำงานให้เสร็จเงินไม่เพียงพอ เงินไม่เพียงพอ โอเค เปิดร้านแล้วกันคุณผู้ชม ตังค์ไม่พอเนี่ย เขาจะมาซื้ออย่างนั้นเหรอ ที่ฉันจะเอาไปซ่อมแล้วจะไปขายประมูลนะนายรู้หรือเปล่า นายต้องการราคาเท่าไหร่ เราจ่ายนะครับ ชิ้นนี้เราจ่ายไปทั้งหมด 6,800 นะฮะ แต่เราจะขาย 10,000 <laughs> คือมูลค่ามัน 9,200 อ่ะแล้วมันได้ 10,000 แล้วก็โอเคแล้วนะครับ บวก 47% กำไรบวก 3,200 นะครับ จ่ายไป 6,800 ได้คืนมา 10,000 นะฮะ เฮ้ยว่าไง ฉันชื่อแอทริดนะครับในแอทริด RV หรือเปล่าวะ ทรงผมก็เหมือนนะ ฉันมีบางอย่างเจ๋งไปเลยใช่ไหม ดูดิ อะไรอ่ะ นี่ผมไม่เคยเห็นเลยบอร์ดเกมโอกี้ผลิตในปี 1976 เคยเป็นของซามูเอล แอล จาสัน มูลค่าจริงๆคือ 1,660 ครับ สภาพดีด้วยนะ อันนี้เราซื้อมาขายได้เลยครับคุณผู้ชม แต่ผมเหมือนไม่เคยเห็นชิ้นนี้เลยไหม แต่มันไม่ขึ้นเตือนว่าไม่เคยเจอนะ แสดงว่ามันเคยเจอแต่ผมจำไม่ได้หรือเปล่า ขอ1,400ได้ไหมขอกำไรนิดนึง โอเค ขอบคุณครับ ผมจะไม่ต่อเยอะนะ เพราะผมมีประสบการณ์จาก part ที่แล้วนะว่าการต่อเยอะเกินไปเนี่ย มันทำให้เราเสียรายได้ตอนนี้เงินพอซ่อมยังไง สักชิ้นเดียว <laughs> 40,000 สะดุ้งเลย <laughs> 40,000 ผมดุ้งเลยเมื่อกี้ ดุ้งนิดนึงตัวกระตุกอ่ะช่างซ่อมเนี่ย4 วันนะ ซ่อมไหมก็ผมว่าซื้อมาก็ขายเลยก็ได้เนี่ยมันก็ไม่ต้องซ่อมก็ได้นี่ โอเค เราเข้าร่วมประมูลดูก่อนก็ได้ครับอุ้ยมูลค่า 1,800 อันนี้เรามีสิทธิ์ครับ เรามีสิทธิ์เอาเป็นพัดโบราณนะผลิตในปี 2016 ของหายากนะ แต่ไม่รู้สภาพ แต่ผมเดาน่าจะสภาพแย่นะ 9,200 เราต้องซื้อต่ำกว่า 1,800 คุณผู้ชม สู้มาดิ อย่าต่อ โอเค ขอบคุณครับ ได้กำไรหนอๆส่วนอันนี้ราคาผมคิดว่าน่าจะไม่เกิน 3,000 นะ ผมดูทรงแล้ว เข็มกัดอัญมณี เดี๋ยวนะ เริ่มต้น 9,400 โอเคโกยเนี่ย 3,000 ก็แย่แล้ว 9,400 ให้คนคุยเขาอะไรให้คนคุยและให้คนรวยเขาคุยกันนะไม่มีตังค์คนจนหมดสิทธิ์ ปืนเก่าผลิตในปี 1679 หายากสภาพดีมาก โอ้ อันนี้น่าส่งประมูลมากเลยอะนายรู้หรือเปล่ามูลค่าจริงๆคือ 21,000 โอ้โหหมดตัวยังไม่พอซื้ออ่ะช่างมันแล้วกันผมไม่อยากกู้ตังค์นะครับผมไม่อยากกู้ผมไม่อยากกู้โอเคไหมคุณผู้ชมผมจะไม่กู้นะผมบอกก่อนนะถึงมันจะมีระบบกู้ผมก็ไม่กู้นะครับคือมันมีระบบกู้แหละรู้แหละแต่คือไม่อยากใช้ไงโอเควันนี้ลบ1,100เนี่ยมันจะมีระบบกู้เนี่ยตรงนี้นะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูเนี่ย part นี้จะมีการลงทุนด้วยนะครับก็ความเสี่ยงต่ำปานกลางหรือว่าความเสี่ยงสูงนะครับ ลงทุน 10,000 บาทส่วนนี้ก็เงินกู้นะฮะมันก็กู้ได้นะแต่ว่าไม่เอาอ่ะไม่อยากกู้อ่ะ ผมเป็นคนที่แบบไม่ชอบเป็นหนี้อ่ะไม่ว่าจะในจริงหรือในเกมเนี่ยผมไม่ค่อยโอเคการกู้เงินเท่าไหร่ไม่อินผม 15,000เอ้ยอร่อยเครื่องพิมพ์ดีดอย่างนั้นเหรอ1895นะปีเก่ามากเลยอันนี้ดูสิมูลค่าจริงคือ 4,600 นะฮะของหายากสภาพดีเราเอาไปส่งประมูลได้หรือเปล่านะชิ้นนี้ขอ 3,900 ได้ไหมอ่ะ โอ้ขอบคุณครับได้มาในราคาที่ค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะอ๋อฉันชื่อร็อกโก้สมิธมีคนบอกให้ฉันเอาบางอย่างให้คุณดูของหายากสภาพดีอีกแล้วอย่างนั้นเลยมูลค่า 14,000แล้วมีอยู่ 2,000 ขาดตัวไม่พอซื้อก็ว่ากันไปอ้าวซื้อมาแล้วขายเลยอย่างนี้อุ้ยเขาให้เรา 6,400 เลยคุณผู้ชมอันนี้คือราคาเบสที่เขาให้เราเนี่ยคือเราจ่ายไป 3,900 นะชิ้นนี้เราซื้อมา 3,900 นะไอ้ค้อนเนี่ยไม่ใช่ค้อน เครื่องพิมพ์ดีดเนี่ยครับเราซื้อไป 3,900 แต่เขาจ่ายแล้ว 6,400 แต่ผมจะขึ้นเป็น 7,000 นะ เอ้ยได้ว่ะกำไร 79% เนี่ยตอนนี้มีเงิน 9,000 แล้วของมหากาพย์สภาพแย่โอ้ร่มเก่าโบราณลายมังกรโอ้ลายโอ่งราชบุรี โอเค ถ้าซื้อได้ก็โอ้โห 47,000 ขาดตัว 9,000 ไม่พอ จะบ้า รูบิกคิวผลิตในปี 2012 ของแปลกสภาพดีอันนี้ซื้อมาขายได้ครับโอเคซื้อสักหน่อยแล้วกัน500ต่อ500 520อ่ะ20 บาท 20 บาทยังไม่ให้ อีหยัง พรมเก่าผลิตในปี 1848เนี่ยของหายากสภาพแย่ยากเอามาซ่อมยัง ราคาจริงๆคือ 6,200 มี 8,500 ซื้อได้ครับคุณผู้ชม ซื้อได้ซื้อได้ซื้อได้ 5,000 แล้วกันได้ไหม โอเคขอกำไรสักพันแล้วกันนะหนุ่มเครื่องเล่นเกมซูเปอร์ลินเทนโดนะ ลินเทนโดตกแต่งในปี 1997 มหากาพย์สภาพแย่ไม่รู้มูลค่าผู้เชี่ยวชาญผมไม่มีความสามารถเพราะโอ้โคตรแพงอะจำนำแล้วไว้ก่อนไว้ก่อน ไหนดูที่ซื้ออะไรผมจ่ายไป1,120คุณจะให้ผมเท่าไหร่ครับ เขาจ่ายเรา 2,000 แค่นี้ยังไม่พอเขาบอกว่าฉันคิดว่า 2,050 เป็นราคาที่กำลังดีผมว่านะเราไม่ควรต่อ เยอะเกินอะ ต่อเขา100 เดียวพอละนะครับ ผมมีประสบการณ์แล้วไงผมมีประสบการณ์แล้ว อันนี้ไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อนโอเคลบ 2,800 นะครับเจ้าของไม่ได้ไถ่ถอนคืนคุยรุ่นเก่าตกเป็นของคุณแล้วโอ้เยี่ยมไปเลยอ่ะฉันมีของเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นแล้วซ่อมมาไหนก่อนได้แล้วเนี่ยยากแย่มากอันนี้เอ้ยนี่ซ่อมได้นะ เอาค้อนทอไปส่งประมูลแล้วกันนะ จริงๆอันนี้ก็ส่งได้เลยนะเนี่ยเราจ่ายไป 5,000 มูลค่ามัน 6,200 แล้วคุณผู้ชม ถึงมันจะเป็นสภาพแย่แต่มันก็ส่งประมูลได้อยู่โอเคเปิดร้านต่อยินดีด้วยคุณถูกลอตเตอรี่ช่างซ่อมมือสมัครเล่นอีกแล้วเหรอรูบิคิวซ่อมแล้วบวก2ไหนดูดีสภาพเป็นยังไงอ่ะของแปลกสภาพดีมาก ผมว่าต้องจ้างช่างซ่อมคนใหม่แล้วอะคุณผู้ชมไอชิ้นแพงๆทำไมไม่ซ่อมชิ้น500เนี่ยซ่อมทำไมไม่เข้าใจ มูลค่าจริงๆคือ 14,000 ตังค์ไม่พอไปไหนก็ไปเจ๊ ผมมันจนอะ โอ้โห จ่ายไป520ได้กำไร1,100คือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์มันก็เยอะแหละแต่จำนวนมันน้อยไงคิดเป็นจำนวนอะทางผู้เชี่ยวชาญ 1,000 1 ดาวมีแล้วอ่ะจะได้เงินอัพล้านไหมเนี่ย part เนี่ย <laughs> คือจะได้เงินอัพล้านไปวะเริ่มเครียดแล้วนะนี่อะไรเนี่ยปืนใหญ่อย่างนั้นเหรอมันถูกกฎหมายปะเนี่ยปืนใหญ่มาขายร้านรับจำนำเนี่ยขอร้องแหละผมไม่อยากติดคุกนะเจ๊ผู้เชี่ยวชาญของคุณได้ดู item อย่างก็ครบ3,200ไงเหรออันนี้สภาพดีครับของแปลกซื้อมาขายได้โอ้โหขายถูกมากเฮ้ยซื้อเลยซื้อเลยได้กำไรเยอะมากชิ้นนี้โอเค อันนี้ไงมีคนมาซื้อแล้วนะครับ กำไรอย่างเยอะบอกเลยต่อนิดนึง 5,200ไม่ต่อเยอะนะครับกำไร 189% ตอนนี้กลับมาบวก 3,400นะครับในวันนี้ตอนนี้เงิน 7,900 แล้วการประมูลตังไม่มีไงแล้วก็ระดับ คลังไอไม่ใช่ระดับตีของมันเต็มด้วยอะ อะไรเนี่ย สเตจูเนี่ยครับผลิตในปี 1998ช่างมันช่างมัน อันนี้กีตาร์เบสผลิตในปี 2015สภาพทำไมมีของถูกๆมา <laughs> เหมือนเขารู้ว่าโอ้ร้านนี้ไม่มีตังค์อย่างนั้นเหรอร้านนี้ไม่มีตังค์แล้วฉันจะเอาของถูกๆไปขายให้อะไรเงี้ยโอเคได้หมดอ่ะ750เอา ชิ้นเมื่อกี้ชัวร์เลยเอ้ยไม่ใช่ ของแปลกสภาพดีนะเราซื้อไป 1,400 เราขาย 1,600 แล้วกัน ขอกำไร200โอเคขอบคุณครับ อรุณสวัสดิ์ฉันอยากให้สมบัติบางชิ้นแก่คุณ ของแปลกสภาพแย่มากอย่างนั้นเหรอไม่เอาไว้ก่อนวันนี้บวก 8,200 คุณผู้ชมโอเคเปิดประมูล item ได้แล้วครับผมจะส่งพรมที่หายากเนี่ยคือพรมที่สุดยอดแล้วจ่ายไป 5,000 เนี่ยแต่มูลค่า 8,700 เนี่ยสภาพดีส่งไปเลยไม่ต้องรอนี้ล่ำ เฮ้ย <laughs> ของปลอม <laughs> จริงเหรอ ผมไม่รู้ผมยังขนาดเจ้าของยังไม่รู้เลยว่าเป็นของปลอมอ่ะขอร้องเลยนะเฮ้ยมันของปลอมเหรอวะเชี่ย อะไรเนี่ย โอ้ไดโนเสาร์เหรอช่างมันแล้วกันนะอันนี้เหมือนตัวที่อยู่บาร์บีคิวปาซ่าเลยไอ้บาร์บีคอนไอ้ตัวเชี่ยบาร์บีคอนของหายากสภาพเดียวชิ้นนี้คงไม่ปลอมนะผมน่าจะไม่ทันอ่านแหละอย่างเมื่อกี้ผมจิ้มใช่ไหมผมก็ออกเลยนะผมคงไม่ทันอ่านหรือผู้เชี่ยวชาญผมตรวจไม่เจอน่าจะสักอย่างใดอย่างหนึ่งคุณผู้ชม ได้ไหมโอเค ซื้อไว้ประมูลครับไอ้ไดโนเสาร์เมื่อกี้โอเคคุยเหลืออีก3วันครับผมจะซ่อมเสร็จนานเลยนะโอ้ยอันนี้ก็ส่งประมูลไม่ได้ด้วยตอนนี้ผมคิดว่า part นี้ผมคงจะไม่ได้อัปเกรดร้านแล้วเหรอครับคุณผู้ชมดูจากสถานการณ์การเงินในตอนนี้ของผมมานะโอ้ยทำไม part นี้มันแย่เหมือนโดนบังคับให้กู้เลยอะแต่ไม่โอ้ชิ้นนี้ฉันจำนายได้อะมูลค่าจริงๆคือ 2,950 ของหายากสภาพแย่มากมันต้องเป็นของผมผมบอกเลย 2,600 เอาขอบคุณครับ ไม่มีตังค์แล้วไม่มีตังค์แล้วครับวันนี้ลบ 2,600 เหลือ 377 ไม่ได้หาดูง่ายๆนี่ครับตัวเลขนี้นะฮะผมบอกเลย3ตัวแบบนี้นายคุณจะซื้ออะไรคุณจะซื้อตัวบาร์บีคอนของผมอย่างนั้นเหรอ ผมควรจะเก็บไว้ส่งประมูลไหมอ่ะเก็บไว้แล้วกันเนาะ เก็บไว้ก่อน ช้าๆได้พาเรียบงามอ่ะแต่ถ้าช้ามากๆอ๋อ game over มหากาพย์คือมีอยู่300ครับไม่พอจริงๆผมอยากได้เลยแต่ไม่พออันนี้สภาพแย่มากขายก่อนก็ได้อะ3,300ได้ไหมเอางี้3,200ขาดตัวซื้อมา2,600ขายได้3,200กำไร600โอเคอันนี้ไม่มีตังค์แล้วครับ3,500ใจเย็นประมูลโอ้โห เปิดร้านต่อดอนวีโต้ส่งข้อความนับถือมาให้ฉันมาที่นี่เพื่อรวบรวมเงินบริจาคโดยสมัครใจจากคุณเพื่อให้แน่ใจว่าคุณจะได้รับการปกป้องจากอุบัติเหตุร้ายแรงเรารับทั้งไอเทมและเงินสดมึงขู่กูอย่างนั้นเหรอ ขู่ฉันในร้านของฉันอย่างนั้นเหรอเฮ้ยไม่ฉันไม่จ่ายฉันไม่จ่ายแกหรอกฉันไม่กลัวไม่มีอะไรเกิดขึ้นเป็นไงล่ะฉันไม่กลัวกันหรอกแกมาขู่ฉันในถิ่นของฉันไม่ได้นะโอ้โหของตำนานก็มาไม่มีตังค์อ่ะไม่มีตังค์แล้วเหรอซาบราเอากดผิดอ๋อมือรั่นแกทำอะไรลงไป เมาส์ของฉัน เหมือนผมถอดสมองเล่นไงไม่รู้ part นี้ผม blank มากเลยอ่ะคุณผู้ชม ของแตกสภาพแย่อ่ะรับมารับมา600แล้วกันนะอ่ะ620อ่ะมันยังต้องต่ออีกเหรอ เงินไม่มีแล้วนะเอามาขายสักชิ้นก็ได้เว้ย โอ้โหไม่มีตังค์ อ๋อ โอ้ <laughs> จ่ายไป3,200ให้11,000เลยเหรองั้นขอ12,000แล้วกันต่อนิดเดียวพอละ กำไร 8,000 กำไรบวก 273% ที่อยู่ 12,000 กลับมาหลักหมื่นแล้วโอเคมีชีวิตชีวาอีกครั้งเริ่มเหมือนเราจะเปิดประมูลไอเทมได้แล้วครับคุณผู้ชมเปิดประมูลตัวบาร์บีคอนโอเค เราจ่ายไป 3,500 นะโอ้โหมีโอกาสขาดทุนนะเนี่ยถ้าเปิดต่ำขนาดเนี้ยเอาจริงยังไม่ถึงเลยอะยังไม่ถึงต้นทุนเลยโอเคกำไร100ละ <laughs> ถามจริง ถามจริง กำไรโคตรน้อยอ่ะเอาจริง กำไรน้อยมากอ่ะ ค้อนทอของหายากสภาพแย่มากเอ้ยคุ้นๆไหมชิ้นเนี้ย เหมือนที่เราขายไปเมื่อกี้เลยไอ้คนเมื่อกี้มันซื้อไปแล้วมันก็ไปทำพังมาหรือเปล่าแล้วก็มาขายต่อ <laughs> ทำไมมันเหมือนกันวะแต่สภาพมันเป็นแย่มากไง โอเคได้ที่3,800ครับผม <laughs> ไอ้คนเมื่อกี้มันเอาไปทำอะไรวะ ซ่อมไม่ได้อะซ่อมอะไรอยู่อะ ฮะ เอ้า เดี๋ยวนะ ทำไมซ่อมไม่ได้อะเอ๊ะ ยังไม่จบวันหรือเปล่า ของหายากสภาพแย่มากแล้วจ่ายไปสามเอ้ยไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อนโอเควันนี้บวก800นะครับโคตรน้อยเลยนี่ไงได้ละ ชิ้นนี้มัน13,000ตังไม่พอถ้าชิ้นนี้3,000โอเค ซ่อมค้อนส่งประมูลแล้วกันค้อนทออันนี้คุ้นๆนะ มูลค่าจริงๆคือ 3,200 นะของหายากโอเคได้รับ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 จำนำใช่ไหมโอเครับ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 แต่ผมให้แค่2,700นะโอเคขอบคุณครับ อันนี้ของหายากสภาพดีซื้อมาขายแล้วกันเนี่ยเราพอมีตังค์นิดนึงแล้ว นิดเดียวจริงๆ 5,000 ได้ไหมขาดตัว เฮ้ย 6,000อะ เอาก็ได้ 6,100อะ มูลค่ามัน 5,000 ไม่ใช่เหรอวะเดี๋ยวผมซื้อขาดทุนอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ย ใช้ประสบการณ์การซื้อขายของผมแล้วกันความหายากสภาพมันยัง ผมว่าผมถอดสมองเล่นแล้วผมว่าผมขาดทุนจนผมเริ่มเบื่อคุณผู้ชมผมเริ่มเล่นไม่รู้เรื่องแล้ว <laughs> ไม่ตังมันสี่อ่ะมันไม่ได้อยู่แล้วเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับไม่ว่าเธอจะไปไหนใครคดีฆาตกรรมเจสสิก้าอะไรก็ไม่รู้ หนังสือพิมพ์นะครับหายากสภาพดีมากตัง1,400ไม่พออ่ะโอเค 13,000ครับไม่พอ ไม่เป็นไรเฮ้ย โอ้ย ต้องกู้ไหมเนี่ยเฮ้ยแก้วคุณนะเหมือนถอด skin ออกอ่ะ <laughs> คุณผู้ชมจำได้ไหมแก้วเนี่ย โอเค ซื้อมาขายแล้วกัน มูลค่า690เนี่ยครับขายจะแพงไม่เอาละขี้เกียจต่อ นี้เราจ่ายไป 6,100 ราคาจริงๆคือ 5,200 นะครับแต่เราจะขาย 6,500 ไม่ซื้อไม่เอาโอเคเห็นไหมผมยังได้กำไรอยู่นะครับถึงผมจะซื้อแพงก็ตามของแปลกสภาพดีมากส่งประมูลไม่ได้ขายไปเลย ต่อนิดเดียวพอได้กำไร710คุณผู้ชมโอเคโอ้ยังไม่ได้ส่งอีกเหรอ แต่มันก็ยังซ่อมไม่เสร็จใช่ป่ะ4 วัน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาไงดีวะ เก็บไว้ก่อนคุณรู้ไหมฉันเป็นใครไม่รู้ ลูกสมุนของฉันคนหนึ่งเป็นมาที่นี่เพื่อรวบรวมเงินบริจาคอ๋อไอ้คนเมื่อกี้เหรอนี่หัวหน้ามันเหรอเป็นเรื่องน่าเศร้าจริงๆที่คุณไม่แสดงความเคารพต่อฉันและสิ่งที่ฉันทำเพื่อรักษาร้านแห่งนี้ให้ปลอดภัยฉันไม่สามารถยอมรับได้จริงๆแต่วันนี้ฉันรู้สึกใจกว้างฉันอยากจะรับเงินบางส่วนเพื่อตอบแทน การขาดความเคารพกูไม่จ่ายไงกูไม่จ่าย ชื่อเสียงบวก10โอเคขอบคุณครับ ของแปลกสภาพแย่ <laughs> จ่ายไป620ขอ1,100กำไรนิดนึงเอ้าไม่ได้โอ้ไม่เป็นไร โลดาเอมอนอีกแล้วเหรอของธรรมดาไม่เอา เจ๊งอ่ะผมว่าเจ๊ง <laughs> ผมว่าเจ๊งอ่ะ achievement ปลดล็อกครับไม่มีใครทำฉันกลัวได้เย้เก้ <laughs> อ่ะจริงเด้โอเคเปิดร้านรอส่งประมูลวันนี้อ๋ออันนี้มันอะไรอะโปสเตอร์ดัมโบ เคซี่คลาซี่ผลิตในปี 2023 นะครับปีนี้นี่ความหมายยากมหากาพย์สภาพดีมูลค่า 32,000 ผมมี 9,000 ผมให้หมดเลยได้ไหมโอเคไม่ได้เนี่ยตังค์ไม่พอ ไม่มีตังค์ ผมคิดว่าวันนี้ก็น่าจะซ่อมเสร็จแล้วแหละมั้งนะผมรอให้มันซ่อมเสร็จอยู่เนี่ย <laughs> ไอ้ค้อนนะโอเคของแปลงสภาพดีมากดูดิว่าเราซื้อมาขายได้ไหมผมซื้อ 2,200 แล้วกัน โอเคขอบคุณครับ ของธรรมดาสภาพดี ออกมากราบสภาพแย่โอ้400,000อันนี้ของแปลกสภาพแย่ซื้อมาขายแล้วกันนะ มูลค่าคือ 2,300 ครับงั้นผมจะซื้อที่ 2,000 นะครับผมของเล่นรุ่นสะสม โอเค 2,000 ขาดตัวไม่ได้ไม่เอาโอเคมันขายแพงกว่าราคา เขาเรียกว่าอะไรราคาของอะผมก็ไม่ค่อยอยากเสี่ยงรับไงของเล่นรุ่นเก่าผลิตในปี 1857 หายากสภาพดี ตังอยู่ 7,000 จะพอไหมเนี่ยซื้อที่ 4,000 ละกันเนาะ โอเคขอบคุณครับวันนี้ลบ 11,000 เนี่ยเหลือ 800 มูลค่า บวก 319% จะว่าเหรอจริงปะเนี่ย คอนทอเนี่ยนะขุยรุ่นเก่าผลิตในปี 1882 ของหายากสภาพดีมากผลิตเดี๋ยวจ่ายไป 6,900 ตอนนี้ราคามันเด้งไป 18,000 แล้วคุณผู้ชมเฮ้ยส่งได้เอาส่งเลยสิครับรออะไรตอนนี้เราจ่ายไปทั้งหมดตีไป 7,000 แล้วกันดูซิว่าเราจะได้กำไรเท่าไหร่โอ้เปิดมาก็กำไรแล้วอ่ะของสภาพดีนี่มันดีจริงๆอ่ะ โอเค 13,000 เย็ดเค 15,000 แล้ว <gasps> ทะลุแล้วครับตอนนี้ราคาทะลุมูลค่าไปแล้วเกินไปแล้วครับเกินไป 2,000 แล้วโอเคขอบคุณครับกลับมามีชีวิตชีวา ผมว่าพันนี้ผมยังไม่ได้อัปเกรดร้านได้เลยคุณผู้ชม เริ่มนานเกินไปแล้วก็เงินก็ยังไม่ได้ด้วยนะ โอเคชิ้นนี้เอาขายที่ 21,000 แล้วลองต่อเหลือ 18,000 ก่อนดิได้ไหม โอเคของมหากาพย์นะครับ เดี๋ยวนะ สภาพแย่เหรอหายากสภาพดี อันนี้ปืนใหญ่ของแปลกสภาพแย่ มันถูกไปไม่เอาละอันนี้ของตำนานเรามีตัง 3,000 ไม่พอครับอันนี้มหากาพย์สภาพแย่ดูราคาดิ 110,000 ไม่พอครับวันนี้บวก 2,500 คุณผู้ชมเจ้าของไม่ได้ไถ่ถอนไมโครเวฟเป็นของคุณขอบคุณซ่อมได้ไหม5 วันใช้เงิน930โอเค เปิดร้านซื้ออะไรครับของแปลกสภาพดีมากซื้อเลยครับซื้อมาขายอยู่แล้วชิ้นนี้มันของแปลกนะ3,250เอาเนี่ยครับกำไรบวก 48% โอเคต่อไปมากับสภาพแย่จ่ายไป 18,000 ขาย 38,000 ละกันนะ ทำไมมันขายแพงจังวะจริงดิบวก 20,000 กำไร 111% ครับ111บาคาร่าไม่ใช่ 40,000 แล้วคุณผู้ชมเอ๊ะโอเคเดี๋ยวเราเล่นอีกสักหน่อยแล้วกันเผื่อได้เงินอัปเกรดร้านเนี่ยเล่นอีกสักหน่อยอยากตามเป้าไงผมรู้สึกว่าผมเล่นมานานแล้วร้านมันไม่ไปถึงไหนเลยคุณผู้ชมอันนี้ซื้อมาขายแล้วกันเนี่ยขำๆโอเควันนี้บวก 38,000 ครับผม เปิดร้านต่อ ของแปลกสภาพแย่ขายดีครับของแปลกนี่ซื้อมาขายอยู่แล้วครับผม โอเคกำไร130 บาท อันนี้ 1,600 บาทนะครับจ่ายไปเขาให้ราคาเรา 1,800 เราขาย 1,900 แล้วกันขอกำไร300ขอบคุณครับวันนี้บวก 2,600 คุณผู้ชมเปิดประมูลเอาไม่ใช่เรามีเงินอยู่ 44,000 อ่ะอันนี้เรารู้มูลค่าครับ 40,500 อันนี้เหมือนตุ๊กตาที่เรามีเลยอันนี้กีตาร์รุ่นเก่า ดาบรุ่นเก่ามหากาพย์ผมว่าลองเข้ามหากาพย์ดูก่อนแล้วกัน ถ้าเกิดว่าคือเงินเราอ่ะมีไม่ได้เยอะมากครับ แล้วอันเมื่อกี้มัน40,000ใช่ไหมมันอาจจะใช้เงินประมูลแบบอาจจะหมื่นกว่า20,000อะไรเงี้ยเราลองชิ้นนี้ดูก่อนนะชิ้นนี้เราไหวใช่ไหมแล้วเราโชคดีเราได้อ่ะเราก็ไม่ต้องประมูลชิ้นเมื่อกี้ไงเพราะอันเนี้ยระดับมันสูงกว่า แต่ถ้าเงินเราไม่ได้ชิ้นนี้ใช่ไหมอย่างน้อยเรามีชิ้นเมื่อกี้ที่มันแพงอ่ะอีกชิ้นหนึ่งคุณผู้ชมเข้าใจไหมผมเลยเอามหากาพย์ก่อนเนี่ยเปิดที่32,000แล้วอ่ะ น่าจะไม่ได้แล้วดูทรง ไม่มีลุ้นว่ะ เฮ้ยได้ โอเคเลย โอเคเลยเดี๋ยวเช็คของก่อนเอ้ยเดี๋ยวชิ้นนี้2,900อ่ะชิ้นนี้อีกชิ้นหนึ่งเนี่ย ขอไม่เกิน1,500ได้ไหม สู้อ่ะสู้สุดใจสู้ เฮ้ยอ่ะสุดท้ายแล้วไม่ได้ไม่เอาไม่ได้ไม่เอานะถ้ามีคนต่อผมไม่เอาละ เฮ้ยได้ว่ะเอ็นหลังแล้วนะได้เฉยโอเค ขอบคุณครับ เช็คของก่อนนะฮะหายากสภาพแย่มากเอ้ยซ่อมขายได้ ซ่อมประมูลก็ได้อันนี้สภาพแย่อันนี้ล็อกไว้ก่อน โอเค เปิดร้านครับ part นี้นานนะ <laughs> part นี้จะนานกว่า part อื่นหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับอันนี้วันสุดท้ายแล้วกัน part นี้น่าจะยังไม่ได้อัปเกรดร้านขออภัยด้วยครับคุณผู้ชมเงินเหลือ5,000นะ เฮ้ยซื้อได้อยู่มั้งเนี่ย ต่อนิดนึงอ่ะโอเคเอาชิ้นนี้แล้วก็ไม่สนใจไม่สนใจไม่สนใจไปก่อนนะครับดูซิของที่ซ่อมมันเหลือกี่วัน2วันนะฮะฉันกำลังลาดตระเวนแถวนี้และสกัดกั้นสิ่งที่ฉันสงสัยว่าเป็นแก๊งหัวโจรที่กำลังมุ่งหน้าไปยังร้านคุณฉันเชื่อว่าดอนวีโต้อ๋อไอคนนั้นน่ะนะไอหัวหน้านั่นน่ะนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มาบอกทำไมนี่ ของแปลกสภาพแย่ เหตุการณ์มันอาจจะเชื่อมกันหรือเปล่าคือถ้าเราจ่ายเงินเราอาจจะโดนอะไรสักอย่างหรือเปล่าตอนนั้นนะ โอเคอันนี้ซื้อตุ๊กตานะครับซื้อตุ๊กตา ขาย 5,000 แล้วกันถ้าได้ก็เอานะจ่ายไป 4,000 อ่ะขอ 5,000 โอเคกำไร 1,000 นะครับ วันนี้บวก 5,000 แค่นั้นแหละซ่อมเสร็จอย่างเหลือ1วันอีกวันนึงอีกวันนึง อีกวันนึงอะเทพโบราณสภาพแย่ไม่ต่ำกว่า200,000ดูทรงแล้วโอ้100,000อ่ะไม่มีอยู่ดีอ่ะอันนี้ของอายาสภาพแย่ดูสิ 3,800 เอ้ยซื้อได้ซื้อเก็บไว้ชิ้นนึงแล้วกันขอ 3,500 ได้ไหม 3,600 ขาดตัวโอ้โห 3,650 อ่ะคนละครึ่งทางขอบคุณครับ อันนี้อะไรอ่ะบาสเกตบอลโอ้ธรรมดาสภาพแย่ไม่เอา ซื้ออะไรครับเนี่ยไอ้นี่สภาพดีมากเลยนะ ส่งประมูลแล้วกัน นะครับของดีมากส่วนใหญ่ประมูลปุ๊บมันได้กำไรเลยตั้งแต่ bid แรกนะครับอันนี้ราคาบวก 29% โอเคบวกไม่เยอะเท่าไหร่ ซ่อมมันนี้แล้วกันนะ ซ่อมมันนี้เงินสดไม่เพียงพอ อันนี้ 3,600 5 วัน ซ่อมอันนี้ก็ได้ มันนานไปอะดิผมไม่อยากให้ part มันนานเลยโอเคจบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับดูราคาอัปเกรดร้านก่อนดิ อัปเกรดร้านมัน ใช้เงินเท่าไหร่อ่ะ อ๋อ 25,000นะครับ โอเคน่าจะต้องเป็น part หน้าแล้วแหละคุณผู้ชมขออภัยด้วยนะครับ part นี้ไม่ได้ตามเป้าเลยเล่นมานานแล้วโอเคครับผมสำหรับ part นี้ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป part ต่อไป EP ต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย